ชมบรรยากาศของสามรถขุดทีมงานฟ้าบันดาลครับ ภารกิจสาดโคลนแบบสนุกตื่นเต้นเร้าใจ สามขุนพล บนสุดป๋ามน 215C Super ACE ตรงกลางนี่ท่านเปา เปื้อนที่สุดแล้ว ล่างสุดพี่โม่เสี่ยทัศน์ เป็นงานขุดลอกหนองน้ำบ้านดอนมนครับ ตำบลดอนมน อำเภอสตึกบุรีรัมย์ โคลนล้วนๆเหมือนเดิมตามสเต็ป สายลุยก็ต้องสองคันข้างล่าง เสี่ยทัศน์นี่จะเป็นผู้ที่เดินเก็บโคลนนะมันก็ทั้งน้ำทั้งโคลนนะเดินเก็บแล้วก็ส่งต่อ ท่านเป่ารับต่อ โยนไปที่ระดับกึ่งกลางของความลึกความสูง อยู่ที่ 8 เมตรในแนวดิ่ง ก็ทำเป็นหลุมเอาไว้ สาดขึ้นไป จากนั้นป๋ามนก็รับต่อในหลุม โยนขึ้นไปบนหลังคันนะออกนอกแนวหลังคันไปสามคันสนุกสนุกเลอะเปื้อนครับ ก็เป็นเรื่องปกติของทีมงานฟ้าบันดาลทรงนี้เลยทรงนี้มาเดือนหนึ่งแล้ว สาดกันแบบทั้งน้ำทั้งดินทั้งโคลนอ่ะมันก็ผสมกันไปแต่มันเละเป็นโจ๊กนะจิ้มดูแล้วครับเสี่ยทัศน์จิ้มดูแล้วเดินครับ ลุยอย่างเดียวครับทีมนี้ ไม่มีห่วงหล่อห่วงสวย ไม่มีลีลาไม่มีไหว้ครูนาน ลุยอย่างเดียว คันที่เปื้อนที่สุดก็เห็นจะเป็นท่านเปานี่แหละ 3 คัน ส่วน 200C อยู่ด้านหลังของผมเนี่ย น็อตฟันเฟืองสเตอร์เฟือง sprocket ด้านขวาขาด ถอดตัวเดินออกไปทำการบ่งน็อต เสร็จเมื่อไหร่ก็เอากลับมาใส่ประกอบ แน่นอนก็น่าจะประมาณ 2-3 วันได้ เพราะว่าอย่างคันของป๋ามนนี่ น่าจะประมาณ 4 วันนะครับ ที่จอดแล้วก็ให้ป๋ามนเนี่ย เข้าเวรคุณปู่โกเบอากาศร้อนๆเลย เดินเก็บเดินกวาดไปครับประมาณนี้แหละแหมผมไม่ได้ติดร่มมา ร้อนมาก ก็สั้นๆแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไว้ไปชมต่อในช่วงต่อไปครับ มือถือร้อนจีเลย ลาไปก่อนสวัสดีครับ